รีหรืออะไรอะไร
ใกล้ๆหน่อย
เออ
สระบุรี
เพื่อจะได้ไป
ราชบุรีที่ราชบุรีมีอะไรนะที่อะไรสวนผึ้ง
สวนผึ้ง
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อันนี้สำหรับเราเงินตอนนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ไหมเล็ก
ทำไมต้องถามเล็กอ่ะ
เงินไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่นี่เรื่องใหญ่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่กำลังพูดว่าเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่นี่ตัวใครตัวมัน
นี่เรื่องใหญ่
นะก็ใครมีมากก็สนับสนุนหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ช่วยเหลือกันได้ก็ว่ากันไป เล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาเรื่องใหญ่ ครั้งนี้ดีใจมากที่มีสุภาพสตรีมาเยอะนะครับ ทุกทีเนี่ยมาน้อยนะครับปีนี้มาเยอะกว่าเดิมทุกครั้ง เสียดายว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยไม่ได้
ธุระ
ไม่ได้เอ่ยมาว่าอะไรยังไงถ้างานให้ชัดเจนงวดหน้าเนี่ยเราจะเอาให้เร็วกว่านี้ล่วงหน้าทั้ง2 เดือนถามเลยว่าใครวันไหนยังไงบ้างดีไหมครับ
ดี
มาถึงตอนนี้วาระอันดีขอให้พวกเรามีความสุขจงเจริญร่ำรวยรวยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสังคมมุ่งไป
เน้นอายุยืนไว้พวกเรา ไม่ยืนไม่เอาแล้วอายุยืนสุขภาพแข็งแรง เออ
เฮงๆรวยรวย
ต่อย
ได้เลยนี่ประวัติของค่ะ
Happy birthday
To you to everyone
ฉันไปเปิดโรงงานอยู่ที่พังงาโรงหนึ่งโรงงานเล็ก
ก็น่าเที่ยวนะ
เออพังงาก็น่าเที่ยว
ผลิต
ที่เที่ยวในทะเล
อืม
ยาง เพื่อไปผลิตถุงยาง
ถุงยาง